มาเริ่มด้วยการแกะหน้ากากตัวบนออกก่อน ให้ดึงแบบตรงๆ จากนั้นให้คลายน็อตให้เรียบร้อย แกะหน้ากากออก นี่จะเป็นไฟ led มาดูที่สายไฟกันเลย สายสีดำทั้งสองเส้นให้ไปต่อเข้ากับสายสีเขียว แบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสายดินนะครับ จากนั้นมาดูที่สายสีเหลืองก็สองเส้น ให้เอาไปต่อเข้ากับสายสีขาวสายสีเหลืองสองเส้นต่อสายสีขาว ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งทางร้านเราก็จะมีการแนะนำและลงคลิปตลอดนะครับ ถ้ามีรถรุ่นไหนเข้ามานะครับ หรือท่านที่สนใจอยากให้เราทำคลิปแบบไหนก็แนะนำมาได้เลยนะครับ มาดูที่สายสีแดง สายสีแดงสองเส้น ให้ต่อสายสีน้ำเงิน ซึ่งจะเป็นไฟสูง สายสีเหลืองที่ต่อตะกี้ก็จะเป็นสายไฟให้ไฟกระพริบนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ จากนั้นให้พันเทปสายไฟให้เรียบร้อย ให้เราเตรียมสายไฟสักหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อที่จะเตรียมไปต่อจากสวิตช์ไฟเบรกเพื่อที่ไปหาปลั๊กปิดเปิดไฟนะครับ มาดูที่ปลั๊กปิดเปิดไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำ ให้ดูที่สายสีเหลือง ซึ่งเราได้เตรียมสายสีแดงไว้แล้วนะครับ ให้นำมาต่อเข้ากับสายสีดำสวิตช์สต็อปไฟเบรกหน้า หลังจากการต่อเสร็จแล้วก็ให้เสียบเข้าตำแหน่งเดิม ไฟตัวนี้จะเป็นไฟบวกนะครับ การต่อตรงนี้ก็ให้ออฟสวิตช์กุญแจไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไฟอาจจะช็อตได้นะครับ ไฟช็อตลงกาวนะครับ ทำให้ฟิวขาดได้นะครับ จากนั้นให้ลากสายไฟไปหาสวิตช์ปิดเปิดไฟโดยคลิปนี้ผมจะแนะนำให้ตัดสายไฟออกเลยนะครับ ให้เอาตัดสายสีเหลืองออกนะครับ จากนั้นเอาสายที่เราเตรียมไว้ไปต่อเข้ากับสายสีเหลือง ฝั่งสวิตช์ปิดเปิด มาดูกันเลยนะครับ ไฟต่ำก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ ส่วนไฟสูงก็จะเป็นไฟเปิดไฟหน้านะครับ ขอบคุณครับ